ในตอนนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการทำแผลแบบเปียกกันครับ อาจารย์ครับการทำแผลแบบเปียกคืออะไรอะ
ค่ะ คือการทำแผลแบบเปียกก็คือการทำแผลที่มีลักษณะแผลเปิดนะคะแล้วก็มีการติดเชื้อนะคะจะบางครั้งก็จะมีพวกน้ำเหลืองหรือว่าพวกดิชาร์จซึมมากนะคะลักษณะการทำแผลคือซึ่งส่วนใหญ่ก็จะพบในคนไข้ที่ติดเตียงซึ่งนอนนานๆแล้วเกิดเป็นแผลกดทับนะคะตามปุ่มกระดูกนะคะซึ่งในลักษณะนี้ก็จะมี แต่ลักษณะที่เป็นแผลของเคสนี้ก็จะมีหลาย ลักษณะนะคะก็คือเช่นอาจจะเริ่มเป็นแผลนะคะมีการบวมแดงนะคะแล้วก็อันนี้ยังไม่ถึงกับมีแผลเปิดนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะบวมแดงอาจจะเกิดจากการนอนนานพอนอนนานไปกดก็จะทำให้เกิดเลือดไปเลี้ยงน้อยทำให้เกิดมีการอักเสบแล้วก็ติดเชื้อขึ้นมานะคะแล้วก็
อันนี้บวมแดงเพราะอะไรครับ อืม
บางเคสก็จะมีแผลหลาย หลายแผลนะคะ
หลายจุดเลยหลายตำแหน่งเลย
ค่ะหลายจุดค่ะ แต่การจะเลือกทำแผลจุดไหนเนี่ยก็ต้องดูว่าเอาจุดที่เป็นแผลที่ติดเชื้อน้อยที่สุดทำก่อนนะคะแล้วก็ติดเชื้อที่มากที่สุดทำทีหลังนะคะอย่างเคสนี้ก็จะทำลักษณะแผล
ครับผม ครับผม บวมแดงก่อน
บวมแดงก่อนนะคะโดยการทำแผลแบบแห้งนะคะส่วนแผลทั้งสองด้านก็จะเลือกเอาว่า
ครับผม
ลักษณะจะทำแผลเล็กก่อนนะคะแล้วก็ถึงจะทำแผลส่วนที่ใหญ่สุดนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ลักษณะของแผลนี่คือส่วนใหญ่คือมีน้ำเหลืองไหลออกมาติดเชื้อ
มีน้ำเหลืองค่ะ มันจะมีน้ำเหลืองซึมออกมาเยอะค่ะ
แล้วทำไมผู้ป่วยติดเตียงถึงมีแผลแบบนี้ขึ้นมามากอะ
ถ้าแผล เกิดจากการ ผู้ป่วยติดเตียงเขาจะขยับตัวเองไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาการนอนนานๆเนี่ยก็จะทำให้มีผลทำให้เกิดแผลกดทับได้
แปลว่าตรงไหนกดทับมากก็โอกาสที่จะ
แล้ว ตรงปุ่มกระดูกโอกาสที่จะเกิดแผลก็จะมีค่ะ
ติดเชื้อเยอะ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมเคยเห็นเหมือนกับเป็นหนองเลยอย่างเงี้ยพี่แล้วพอเป็นหนองนี่เราต้องไปแบบเอาออกหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับ
ค่ะ เอาออกค่ะถ้าเป็นหนองก็ต้องกรีดเอาหนองออกเพราะว่าตัวหนองก็มีเชื้อโรคอยู่ข้างในต้องกรีดให้เดรนเอาส่วนที่เป็นหนองออกมามันถึงจะหาย ค่ะ
คือพอเป็นหนองกรีดเป็นแผลแล้วเราก็ต้องมาทำแผลอีกที
ก็ต้องทำแผลค่ะทำแผลทุกวันถ้ากรณีมีหนองก็ต้องทำทุกวันแล้วทำแบบเป็นแผลเปียกด้วยค่ะ
คราวนี้เราก็ประเมินอาการแล้วตอนนี้มีแผลอยู่ประมาณ จุดเล็กๆ1จุด2 จุด 3 จุด4จุด
ค่ะ 2 จุด ค่ะ
แล้วจุดแรกที่ต้องทำก็คือเป็นจุดบวมแดงก่อน
ค่ะบวมแดงแล้วก็ทำจุดนี้ แล้วหลังจากนั้นก็
จุดนี้นี่เพราะว่า
จุดนี้ก็เริ่มคล้ายๆกับ
เหมือนกับเริ่มจะ
มีเริ่มจะเริ่มมี
หนองออกมาแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็จุดนี้ก็จะดีกว่าจุดนี้นะคะเพราะว่ามันลักษณะเห็นเนื้อแดงๆแต่ถ้าลักษณะที่มีหนองมันก็จะมีเป็นสลาฟเป็นเนื้อสี เป็นสีเหลืองๆเป็นข้นๆนะคะตรงนี้ก็ไม่ดีมีกลิ่นด้วยค่ะแล้วสุดท้ายก็คือทำแผลลักษณะที่ใหญ่มากนะคะ
แล้วก็มีกลิ่นด้วยใช่ไหม ก็แสดงว่าถ้าเป็นแผลขึ้นมาแล้วติดเชื้อขึ้นมาแล้วให้ทำที่เป็นจุดเล็กก่อน
ค่ะจุดเล็ก
แล้วก็ค่อยมาจุดใหญ่ใช่ไหมครับ
ค่ะ จากแผลสะอาดไปแผลสกปรกนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำแผลกันเลยครับ
สำหรับขั้นตอนในการทำแผลนะคะ เราก็จะประเมินสภาพคนไข้ก่อนนะคะ โดยการที่เปิดแผลนะคะ เราก็จะดูโดยสภาพรวมนะคะ ก็คือลักษณะเคสนี้ก็จะมีแผลประมาณ 4 จุดนะคะ แล้วก็เปิดอันเล็กที่สุดก่อนนะคะ เวลาเปิด
ก็จะเห็นมันเลือดน้ำเหลืองมาเลยเนาะ
ก็จะเห็น มีน้ำเหลืองออกมานะคะ แล้วก็ก่อนจะทิ้งเราจะ ปิดแล้วก็ทิ้ง ในขยะนะคะ แล้วก็อันที่2ก็คือ ก็จะแกะ เปิดดู ว่าลักษณะบาดแผลเป็นอย่างไรนะคะ มีดิชาร์จซึมมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วเราก็ปิดแล้วก็ทิ้งไปหลังจากนั้นเราก็ต้องไปล้างมือก่อนนะคะ
อย่างนี้มือเรามีโอกาสติดเชื้อไหม ครับ
พอไปล้างมือเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาเปิดเซตทำแผลนะคะ ก็เปิดเหมือนกับการทำแผลแบบแห้งนะคะ เซตทำแผลนี้ก็จะมีถ้าเป็นลักษณะแผลเปียกจะต้องใช้สำลีแล้วก็ผ้าก๊อซเยอะกว่าปกตินะคะ เราก็อาจจะเติมจากด้านนอกนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราแกะแผลเรียบร้อย เราก็ต้องใส่น้ำยาก่อนนะคะ ซึ่งน้ำยาทำแผลนี้ก็จะใช้ลักษณะเหมือนแผลแห้งนะคะ แต่อาจจะต้องมีน้ำยาฆ่าเชื้อที่เป็นโพวิดีน เพราะว่าเนื่องจากแผลสกปรกเนี่ยจำเป็นจะต้องให้ใส่น้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อที่จะให้ ลดการติดเชื้อในแผลนะคะแล้วส่งเสริมให้เกิดการหายของแผลดีขึ้นนะคะ โดยที่ใส่ น้ำยาใส่แอลกอฮอล์ก่อนนะคะ การเทแอลกอฮอล์ก็สักประมาณ2 ใน 3นะคะ หลังจากนั้นก็ใช้น้ำยา 0.9% normal saline นะคะ เพื่อที่จะใช้สำหรับล้างทำความสะอาด ข้างในแผลนะคะ แต่ดูลักษณะแผลนี้จะเป็นแผลแบบไม่ แผลมีการติดเชื้อ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้น้ำยาโพวิดีนนะคะ ใส่ไป สัก2ก้อนนะคะ ซึ่ง แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องมาใส่ถุงมือ ซึ่งถุงมือตรงนี้ก็ไม่ได้ sterile นะคะ เพียงแต่เป็น ใช้สำหรับป้องกันไม่ให้ ติดเชื้อมายังพยาบาลด้วย แล้วก็ป้องกันการติดเชื้อด้านนอกนะคะ เมื่อใส่ถุงมือเสร็จ เราก็จะหยิบ forceps จากด้านในนะคะ โดยใช้ ลักษณะหยิบก็คือหยิบตัวครีมคีบที่เป็น แบบมีเขี้ยวก่อนนะคะ เพื่อที่จะใช้กับคนไข้ แล้วหลังจากนั้นเราก็หยิบ forceps ที่แบบไม่มีเขี้ยวนะคะ เพื่อที่จะส่งนะคะ แล้วลักษณะการทำแผลเราก็จะต้องดูว่าแผลไหนที่ควรจะทำก่อนนะคะ ซึ่งแผลแรกที่ควรจะทำก่อนคือแผลที่ ยังไม่เป็นแผลปิดนะคะยังไม่มีพวกน้ำเหลืองน้ำหนองซึมอยู่นะคะ แผลนี้จะเป็นลักษณะแผลแบบ ยังบวมแดงนะคะแล้วก็แผลที่2ก็คือเป็นลักษณะเช่นเดียวกันนะคะส่วนแผลที่3ก็จะเป็น ถ้าเทียบกันระหว่างแผลเล็กกับแผลใหญ่แผลเล็กนี่จะค่อนข้างมีเนื้อสลาฟที่เนื้อตายน้อยกว่าแล้วก็ค่อนข้างจะแดงกว่าก็จะทำแผลนี้เป็นแผลที่3แล้วแผลสุดท้ายก็คือแผลที่ตรงกระดูกคอกซิกนะคะค่ะสำหรับแผลใหญ่เนี่ยนะคะก็จะใช้ทำความสะอาดแล้วข้างในแผลเราต้องดูว่า1มีเนื้อตายหรือเปล่านะคะถ้ามีเนื้อตายเราก็จะต้องใช้กรรไกรตัดเนื้อตายนะคะหรือว่ามีหนองเยอะหรือเปล่านะคะเพื่อในระหว่างที่เราทำแผลเราก็ต้องสังเกตลักษณะบาดแผลด้วยนะคะ ถ้ามีพวกน้ำหนองหรือน้ำเหลืองเยอะก็ใช้ normal saline นะคะเช็ดข้างในโดยเช็ดวนจากข้างในสู่ข้างนอกนะคะ แล้วก็ทิ้งผ้า สำลีแล้วใช้ก้อนที่2เช็ด ถ้าแผลที่มันมีรูที่เป็นโพรงอยู่ข้างในเราก็ต้องใช้ สำลี ใส่เข้าไปเพื่อที่จะให้เอาพวกน้ำเหลืองออกนะคะ ดู ว่ามันมีหนองหมดหรือยังนะคะถ้าหมดแล้วเราก็สามารถที่จะแพ็ค ที่แผลได้นะคะแต่ลักษณะการแพ็คแต่แผลลักษณะนี้เนื่องจากมีพวกน้ำเหลืองเยอะเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องใช้น้ำยาฆ่าเชื้อที่เป็นโพวิดีนนะคะแพ็คเข้าไปได้เลยนะคะแต่ถ้าแผลที่ ไม่สกปรกมากนะคะอาจจะแพ็คเป็น normal saline ได้นะคะ ก่อนที่จะปิดแผลเราก็ต้องคลีน รอบๆแผลด้วยแอลกอฮอล์นะคะโดยที่ วนออกด้านนอกนะคะ สักประมาณ 2-3 เซนนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าก๊อซปิด แต่ การที่ปิดผ้าก๊อซก็ลองต้องดูว่า โอกาสที่ จะมีดิชาร์จซึมเราก็จะใช้ผ้าก๊อซหนานิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็ถอดถุงมือนะคะเพื่อที่ได้ปิดพลาสเตอร์ ใช้ทรานสปอร์ปิดนะคะ เวลาปิดพลาสเตอร์เราก็ จะปิด ส่วนระหว่าง ผ้าก๊อซกับตัวผิวหนังคนไข้นะคะ แต่เนื่องจากตัวนี้จะเป็นร่องเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้อง ฉีกพลาสเตอร์นิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้แปะได้สนิทนะคะ ในระหว่างที่เราทำแผลถ้าเกิดว่า มีญาติอยู่ด้วยเราก็อธิบายไปพร้อมๆกันนะคะ อธิบายถึงเรื่องการดูแลแผลแล้วก็การรับประทานอาหารนะคะ เพื่อให้คนไข้ไปปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็นัดทำแผลครั้งต่อไป หรือถ้ากรณีที่เป็นเจ้าหน้าที่ ของสาธารณสุขนะคะ คือบางครั้งคนไข้ติดเตียงนี้เราจำเป็นจะต้องออกไปทำแผล ที่บ้านเยี่ยมบ้านนะคะ เราอาจจะต้องเตรียมอุปกรณ์ที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ แล้วก็ไปใช้ทำที่บ้านของคนไข้นะคะ เมื่อเราทำแผลเสร็จเราก็ต้องเก็บเครื่องมือไปทำความสะอาดนะคะ เพื่อที่จะ นำไปนึ่งเพื่อใช้ครั้งต่อไปนะคะ แล้วก็ ภาชนะก็เอาไปทำความสะอาด หลังจากนั้นก็ล้างมือนะคะ ล้างมือให้สะอาด พอล้างมือเสร็จ เราก็มาบันทึกการ ลักษณะบาดแผลคนไข้ว่าหลังจากที่เราทำแล้วมีส่วนไหนที่ดีขึ้น หรือว่าส่วนไหนที่ แย่ลงนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็ จะ เขียนลงไปใน nurse note ของคนไข้นะคะ แล้วก็นัดทำแผลอีกครั้งหนึ่งค่ะ